ดวงรายสัปดาห์ของท่านที่เกิดในวันจันทร์ โอ้โห ช่วงนี้คนวันจันทร์เต็มไปด้วยความสุขนะคะ เป็นคนที่มีความสุขมากกับการกินระหว่างเรื่องน้ำหนักตัว เป็นผู้ที่จะมีโชคมีลาภนะคะชาโชคลาภจากอาหารการกินแล้วก็โชคลาภจากหน้าที่การงานหรือการเงินนะคะ จะได้จับเงินก้อนนะคะ จะมีคนมาอุปถัมภ์ค้ำชูในเรื่องของการเงิน หรือจะมีคนพาไปกินนะคะ หรือเรานี่แหละนะคะสรรหาของกินมีความสุข เป็นผู้ที่มากด้วยความสุข มีโอกาสโชคดีในเรื่องของโชคลาภหน้าที่การงานแล้วก็ในเรื่องของการเงิน ช่วงนี้งานหนักนะคะ แบกภาระเยอะนะคะ ต่อให้คุณเป็นแม่บ้านคุณก็จะงานล้นมือ ถ้าคุณทำงานบริษัท หรือทำงานอยู่ในองค์กร หรือเป็นเจ้าของกิจการช่วงนี้ถือว่าเป็นคนที่แบกภาระงานหนักงานเยอะ แต่เป็นคนที่ทุ่มเทมากๆ การเงิน ลูกหลานบริวารคนรักคู่ครอง support เรื่องการเงิน แต่คนรักช่วงนี้ค่อนข้างที่จะเก็บเงินเก่งนะคะ ลูกหลานบริวารคนที่เรารักนะคะ มีโอกาสหยิบยื่นสิ่งดีๆให้โดยเฉพาะการเงินมีโอกาสได้จับเงินนะคะ เป้าหมายในจิตใจนะคะ เป็นคนที่รักครอบครัวนะคะเจ็ดแปดเก้าสิบโอ้โห คนวันจันทร์ดวงปังมากนะคะ มีโอกาสที่จะ อ่าได้ของใหม่นะคะ งานใหม่นะคะ หรือจะได้ไปสู่สังคมใหม่ๆ บางท่านอาจจะไปต่างประเทศ ต่างถิ่นต่างแดนไปสถานที่สวยงาม หรือคนทางไกลจะมาหานะคะ จะมีเพื่อนมาหาที่บ้านนะคะ เฉลิมฉลอง อาจจะสังสรรค์กันในกลุ่มเพื่อนหรือเครือญาติหรือคนในบ้านมีความสุขตอนนี้นะคะ อุดมไปด้วยอาหารการกิน แต่ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ถ้าคุณมีคนรักอยู่แล้ว คู่ครองคนรักของคุณมีเรื่องลับลมคมในที่บอกคุณไม่หมด หรือนะคะ มีเรื่องปิดบังเรา มีเรื่องปิดบังซ่อนเร้นเรา โดยเฉพาะอาจจะเป็นเรื่องเงินนะคะ อาจจะแอบเก็บเงินอยู่หรือเปล่านะคะ คนมีคู่ต้องระมัดระวังคู่ครองคนรักไม่ซื่อนะคะ ส่วนคนโสดนะคะ ก็จะได้เจอคนที่ยังไม่ค่อยไว้เนื้อเชื่อใจได้นะคะ จะคบหาดูใจเป็นแฟนเนี่ยต้องดูยาวๆ เพราะเขาอาจจะมีเรื่องปิดบังซ่อนเร้นนะคะ หรือว่าเขาอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการเงินอยู่แต่ใดๆนะคะ ดวงของคนวันจันทร์ในเจ็ดวันนี้วันที่ดีของคุณก็คือวันที่สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า อุ๊ย ดีไปถึงวันที่ยี่สิบเอ็ดเลยค่ะคุณนะ ถือว่าอุดมไปด้วยความสุข อุดมไปด้วยธาตุดินสวยก็คือเงินเงินเงินนะคะ มีความสุขได้จับเงินก้อน ลูกหลานบริวารหนุนดวงฐานดวงดี งานหนัก งานใหม่ หรือมีโอกาสที่จะได้ของใหม่นะคะ แฟนใหม่หรือเปล่านะคะ ยังอย่าเพิ่งเปิดใจในเรื่องของความรักนะ ก็บอกอย่างที่บอกความรักไม่เด่นแต่เรื่องของความสุขการเงินดีมากนะคะ โอเคค่ะ โชคลาภมีแน่นอนนะคะ เก้าหนึ่ง เก้าหนึ่ง สี่ ติดศูนย์ไว้ด้วย เก้าหนึ่งสี่ ติดศูนย์ไว้ด้วย สีเสริมดวงให้ใส่น้ำเงิน ใส่ฟ้า ใส่แดง ทำบุญเสริมดวงวันนี้นะคะ ทำบุญด้วยการปล่อยปลาหน้าเขียงนะคะ หรือทำบุญกับสัตว์ใหญ่นะคะ อ่า วันนี้สุขภาพคอบ่าไหล่ปวดหลังปวดเอวจากการทำงานหนัก แต่ถือว่าเจ็ดวันนี้เป็นเจ็ดวันที่ดีเยี่ยมของคนวันจันทร์ อ่ะ ขอให้คุณโชคดีกับดวงรายสัปดาห์ในเจ็ดวันนี้นะจ๊ะ วันจันทร์ดวงดีมาก ขอให้คุณโชคดีนะคะ นะคะ ได้ของใหม่ บางคนอาจจะเป็นบ้านใหม่หรือเปล่านะ หรือว่างานใหม่นะคะ แต่งานหนักนะคะ มีความสุข มีโชค มีลาภ ได้จับเงิน ได้เงินได้ทองนะคะ ถือว่าฐานดวงดีมาก มีคน support มีคนหนุนดวง หรือลูกหลานบริวารทำให้คุณอุ่นใจและมั่นคงนะคะ โชคดีจ้ะ